ไปหนะ้าจะควงคู่กับยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาร่วมสงการานต์ที่เชียงใหม่โอ้โหดมันชัดเจนว่านี่คือพฤติกรรมของทักษิณเมื่อตอนมีอำนาจอยู่ใช้อำนาจตัวเองในฐานะนายการัมนตีเอื้อกับธุรกิจของตัวเองนี่คือความจริงของทักษิณผมถามดิ ทักษิณไปคิดแทนพระเจ้าอยู่หัวได้อย่างไรเพิมเกลือไหมครับยิงลักมาตามปกติและจะได้รับพระราชทานอภัยลดโทษไหมไม่มีใครรู้เป็นพระราชอำนาจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกล้ามาพูดล่วงหน้าได้อย่างไรทักษิณชินวัตรถ,ถูกสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ด,ดำรงตำแหน่งต่างการเมืองพิพากษาถึงที่สุดได้จำคุกและยังมีข้อหาอื่นๆอ,อ,อีกหลายคดีอีกครั้งได้หลบหนีออกนอกราชอาณาจากักรซึ่งเป็นพฤติการและการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง จำใส่เอาไว้สักสิ